กับแกล้มพร้อมนะคะ ส่วนเครื่องดื่มก็น้ำลำไยเอามาเองนะคะ อ่านี่ก็คือหอยที่เราเก็บมาได้นะคะ งมมาได้ หอยเชอรี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำลวกจิ้ม แล้วก็แยกไว้นะคะ ในส่วนของหอยขมนะคะ เราจะแยกไว้ทำแกงคั่วหอยใบชะพลู ซึ่งเราจะทำในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้เราจะแช่น้ำไว้ก่อนหนึ่งคืน เพื่อจะให้มันคายดินโคลนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเตรียมเครื่องลวกจิ้มกันนะคะพริกกระเทียมมะนาวนะคะ เดี๋ยวไปดูข้างบ้านว่ามีอะไรบ้าง ไปดูกันค่ะ มาเก็บมะนาวที่หน้าบ้านนะคะ ลูกใหญ่มาก โอ้ครึ่งฝ่ามือเลยนะคะ สงสัยลูกเดียวพอมั้ง <laughs> ดูดิ ขาดไม่ได้นะคะดีปลีเดี๋ยวอันดับแรกเราก็ปอกกระเทียมกันก่อนอ๋อลืมคั้นคั้นน้ำมะนาวแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยววิวตั้งไปก่อน <laughs> คิดว่าลูกใหญ่นี้จะพอไหมอ่ะใส่น้ำตาลมะพร้าว น้ำปลา มะนาวหอยเชอรี่ที่เราล้างแล้วเมื่อกี้นะคะ แล้วก็มาใส่ลงไปในน้ำเดือดนะคะ ในน้ำแล้วก็มีตะไคร้แล้วก็กระเทียมนะคะ ดับกลิ่นสักหน่อย หิวแล้ว ค่ะ ได้แล้ว พร้อมรับทานค่ะ เสร็จแล้วมื้อเย็นของเรา เราลดน้ำหนักเราจะไม่กินข้าวแต่เราจะกินหอยห้าโล <laughs> แงะ จะปิดคลิปไม่ได้นะคะ ถ้าไม่ได้กิน เนื้อมันเยอะมาก กินนะ อืม เนื้อเด้งมากค่ะ ลวกพอดีเลย น้ำจิ้มก็แบบ ต้องเลือกหอยใหญ่ๆนะคะ ตัวที่สอง อืม ร้อย ก็เรียบร้อยนะคะสำหรับเมนูหอยเชอรี่ ลวกจิ้ม น้ำจิ้มเนี่ยแซ่บสุดแซ่บเวอร์นะคะ สำหรับวันนี้ก็ ปิดท้ายไปด้วยความอร่อยนะคะ ความตึงความแน่นของหอยเนี่ย ขออีกคำหนึ่ง อืม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกคนนะคะแหมลิ้นรัวนะมันเผ็ด <laughs> ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ติดตามเพจสะใภ้บ้านทุ่งนะคะวิวก็ฝาก กดถูกใจนะคะหรือใครอยากจะ มาแชร์คอมเมนต์แชร์ความคิดเห็นอะไรกันก็เข้ามา แชร์กันได้นะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยสะใภ้บ้านทุ่งเรามีช่อง YouTube ด้วยนะคะชื่อช่องสะใภ้บ้านทุ่ง ฝาก กด สับตะไคร้ <laughs> กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้วิวด้วยนะคะขอบพระคุณทุกท่านมากนะคะบ๊ายบาย